ทั่วลูกหลานคนสุโขทัยภูมิใจได้เป็นลูกท่าน ทุกปีที่อุทยาน กลับไป
แสดงของเรานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นส้มเขียวหวานแม่สิงห์มะยงชิดนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้มีข้าวแคบวางอยู่ด้านหน้าด้วยค่ะ
อ่า ใช่มีอ้อยนะครับมีผ้าตีนจกที่สำคัญขอบคุณทองเงินสวยๆด้วยนี่ พร้อมแล้วนะครับตอนนี้เรียนเชิญท่าน
ครับกับผมสมพงษ์ ดวงชัยนายอำเภอศรีสัชนาลัย วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยท่านวิรุณพันธ์เทวีได้มอบให้ผมมาเป็นตัวแทนในส่วนของจังหวัดและก็ในส่วนของอำเภอด้วยนะครับในนามของเราชาวอำเภอศรีสัชนาลัยหน้าในวันที่เจ็ดและแปดเมษายนนี้ซึ่งงานดังกล่าวนี้ ได้รับการรังสรรค์งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยโดยท่านนายกมนูมุขเสริฐ
อยากจะเชิญชวนและก็เชิญชวนท่านเลยนะคะมาเที่ยวงาน เจ็ด เมษายน ปีนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานประเพณีแห่ช้างไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวนะคะอยากจะบอกท่านว่างานประเพณีแห่ช้างไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวคือหนึ่งเดียวในโลก และหนึ่งเดียวในสยามนี้ที่มีการแต่งกายนาคในการบวชช้าง นาคของไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวเนี่ยกว่าจะได้เป็นนาคกว่าจะได้บรรพชาในโบสถ์เรียบร้อยต้องแต่งกายถึงสามครั้งนะคะ ซึ่งในการนี้เราจะมีเรื่องราวบอกเล่าว่าชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวเนี่ยย้ายมาจาก สาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะซึ่งมาจากเชียงขวางแล้วย้ายมาอยู่ที่ตำบลหาดเสี้ยวนะคะ ในจารึกของวัดหาดเสี้ยวนะแห่งนี้บอกไว้ว่าปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งจะตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่สามเนี่ย ที่วัดหาดเสี้ยวเนี่ยได้ก่อกำเนิดขึ้นแล้วก็คือจะมีเจดีย์หลังเก่าที่อยู่ด้านหลังของด้านที่ดิฉันนั่งอยู่ด้านหน้านี้นะคะแล้วก็มีด้านด้านหน้าของดิฉันที่ท่านเห็นก็คือหอไตรกลางน้ำ